คุณผู้ชมครับผมก็ไปเจอนะครับอินฟลูเวียดนามนะครับ หน้าตาดีระดับดารานะครับก็เหมือนเป็นการประชดประชันนะครับว่าทำเสื้อประเทศไทยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าพื้นหลังเนี่ยเป็นธงชาติกัมพูชานะครับแล้วก็ข้างหน้าเขียนเป็นว่าไทยแลนด์นะครับ ก็คือเป็นการตอบโต้กรณีนะครับที่ธงชาติเวียดนามเนี่ยกลายเป็นธงชาติจีนนะครับในการจับฉลากฟุตบอลโดยสมาคมฟุตบอลไทยนะครับ ผมว่า นิดนิดหน่อยๆแค่นี้ผิดพลาดนิดนิดหน่อยๆก็ไม่น่าที่จะเอามาล้อเลียนหรือเอามาแบบต้องมาทำคืนต้องอะไรอ่ะก็โอเคก็เข้าใจได้ว่า เป็นการตอบโต้แต่ถ้าเกิดเราจะมองว่า มองเป็นเขาเรียกว่าอะไร มองเป็นมุมว่าเป็นการล้อเลียนเป็นการหยอกก็ได้นะครับ แต่บางคนเขาก็ อาจจะมองว่านิดๆหน่อยๆก็น่าจะปล่อยผ่านนะครับแต่ ไอ้หนุ่มหน้าตาดีคนนี้คือเขาก็ เหมือนแบบ เขาก็ไม่ได้ปล่อยอ่ะพูดง่ายๆนะอ่ะแล้วคุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นว่ายังไงกับการกระทำของหนุ่มเวียดนามคนนี้นะครับก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ